ทำไมเพเนโลปี้ถึงเป็น Lady Whistledown มาดู ห้า เหตุผลที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ maywikachannel คลิปนี้นะคะ เราจะมาแกะโครงเรื่อง Bridgerton กัน แต่ว่าเมย์ไม่ได้จะมาเล่าแบบตั้งแต่ต้นจนจบเหมือน Queen of Tears นะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์เหตุผลกันว่าทำไมเพเนโลปี้สาวอวบที่ดูไม่มีพิษมีภัย กลับมาเป็น Lady Whistledown ที่เขียนข่าวแฉวงสังคมไฮโซ ตอนซีซั่นแรกอะเพเนโลปี้ก็ถูกเอโลอีสเรียกว่า Pen ซึ่ง pen ก็แปลว่าปากกาเนาะแม้ว่ามันก็เป็นการใบ้คนดูเบาๆแหละว่าเนี่ยแหละคือ Lady Whistledown อันนี้ใครพอแบบเดาออกบ้างปะ แต่ว่าตอนที่เมย์ดูซีซั่นหนึ่งก็คือเดาไม่ออกเลยนะ ตอนนี้เมย์มีเปิด STORYTELLING WORKSHOP นะคะ ใครอยากลองเขียนนิยายบทหนัง แล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง มาเจอกับเมย์ได้นะคะ สนใจดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะ มาเริ่มกันที่เหตุผลแรกกันเลยนะคะ เมย์คิดว่าเหตุผลนี้แหละสำคัญที่สุดเลย ก็คือเพเนโลปี้ไม่ได้รับการยอมรับ โดยสังคมแวดล้อมทั้งหมดเลยนะที่เธอไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรละกัน อย่างครอบครัว เธอก็เป็นแค่น้องเล็กคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีปากมีเสียงอะไร หรืออย่างสังคมไฮโซ เธอก็ไม่ได้แบบมีแก๊งเพื่อนไฮโซด้วยกัน ปกติเวลาไปออกงาน เธอก็ได้แค่แบบยืนอยู่เป็นวอลเปเปอร์สำหรับคนที่เธอแอบรักนะคะ ก็คือคอลิน คือคอลินก็ดีกับเพเนโลปี้นะ แต่คอลินก็ยังมองว่าเธอคือเพื่อนของน้องสาวตัวเอง แล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนของเขาด้วยอีกคน ก็คือไม่เคยแบบมองเป็นคนรัก และในสังคมไฮโซเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมาจีบเธอนะคะสำหรับเอโลอีสเพื่อนของเธออุ้ยไม่ชอบตัวละครนี้อ่ะ จริงๆแอบลุ้นอยากให้เอโลอีสมีแฟนนะคะ แต่ว่าซีซั่นนี้ก็คือเป็นของเพเนโลปี้เนาะ ถึงแม้ว่าเอโลอีสเนี่ยจะเป็นเพื่อนกับเพเนโลปี้แล้วก็แบบสนิทกัน แต่ว่าในซีซั่นแรกอะถ้าสังเกตดีเอโลอีสอะสนใจวิสเซิลดาวมากกว่าเพเนโลปี้อีกนะ และแม้เอโลอีสจะมีอุดมการณ์และดูแปลกแยกจากสังคม แต่ว่าเธอก็มาจากตระกูลใหญ่ก็เลยไม่มีใครมองข้าม สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะครอบครัว สังคม คนที่เธอแอบรัก หรือว่าเพื่อนสนิทเนี่ยเพเนโลปี้เนี่ยก็ไม่ได้รับการยอมรับจากพวกเขาเท่าที่เธอต้องการนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลแรกที่ทำให้เธอกลายมาเป็นวิสเซิลดาวและเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลย
ฉันมีทฤษฎี เอโลอิสมันดึกทฤษฎีเกี่ยวกับเลดี้วิสเซลดาวฉันคิดว่าหล่อนจะเป็นคนใช้แต่ฉัน
เราควรคุยกันพรุ่งนี้
เลดี้วิสเซลดาวเป็นคนที่อิสระและไม่ผูกมัดทางสังคมหล่อนเป็นสาวโสดมั่งคั่ง
เอโลอิสฉันไม่สน
เหตุผลที่สองค่ะ เป็นวอลเปเปอร์ที่ไม่มีใครเคยสังเกตเห็น มันก็ต่อยอดมาจากเหตุผลแรกแหละที่แบบไม่ได้รับการยอมรับ การที่เธอไปยืนเป็นวอลเปเปอร์แล้วไม่มีใครเข้ามาคุยกับเธอทำให้เธอว่างค่ะ พอว่างพอไม่มีอะไรทำก็เลยสังเกตคนนู้นคนนี้ดูว่าแบบเขาทำอะไรเขาเมาส์อะไรมีเรื่องฉาวอะไรบ้าง และไม่ว่าจะยืนส่องชาวบ้านขนาดไหนนะคะ ก็ไม่มีใครสังเกตเห็น เอาจริงๆก็อาจจะไม่มีใครหันมามองเธอด้วยซ้ำอะเพเนโลปี้ก็เลยใช้ skill สังเกตการคอยมองนู่นมองนี่ และก็รวบรวมข้อมูลโดยที่ไม่มีใครเห็น
คืนนี้สนุกไหม
ฮะ
คืนนี้เธอสนุกหรือเปล่า
เอาเออเออสนุก ฉันเพิ่งออกมาจากฟลอร์เต้นรำ
เออฉันไม่เห็นเธอเลย
ฉัน อยู่ตรงด้านหลังฟลอร์ คนมันเยอะมากเลย
เหตุผลที่สามค่ะ เพเนโลปี้ต้องการอำนาจ คือเพเนโลปี้จะมีภาพลักษณ์ที่ดูใสซื่อเนาะ จนแบบดูไม่มีอะไรไปด้วยเลยอะ แต่ว่าตัวเธอเองนะคะ ไม่ได้ต้องการแบบนั้น เธอไม่ต้องการที่จะเป็น nobody แบบนั้น ดังนั้นการเขียนในนามของ Lady Whistledown เนี่ย มันทำให้เธอหลุดจากความเป็นจริง ทำให้เธอรู้สึกมีอำนาจแบบที่ในชีวิตจริงอะไม่เคยมี แล้วบทความของ Lady Whistledown ก็มีอิทธิพลต่อวงสังคมมากจริงๆ เพราะว่าทุกคนต้องอ่าน ขนาด Queen ก็ยังอ่าน และการที่ทุกคนสนใจตามอ่านนะคะ ทำให้ Lady Whistledown มีอิทธิพลมากจริงๆ เรียกได้ว่า Lady Whistledown เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงสังคมเลย และเมื่อ เพเนโลปี้ เห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ เธอก็จะเอามาแฉในนาม Lady Whistledown เธอเนี่ยประณามจนบางคนต้องออกจากสังคมไฮโซไปเลยนะ แต่ เพเนโลปี้ ก็รู้สึกดีนะคะ ที่มีอำนาจแบบนั้น แบบที่เธอไม่มีในชีวิตจริง
He knows the real you. He cannot possibly love you. Colin cannot discovered my secret. Whistledown is power.
เหตุผลที่สี่ค่ะ ไฮโซไม่ทำการทำงาน ก่อนหน้านี้เมย์ก็แอบสงสัยนะว่า เอ๊ะ พวกไฮโซเขาแบบไม่ทำงานกันเหรอ วันๆก็ไปงานเต้นรำจับคู่ ซึ่งซีซั่นสามนะคะ ก็จะมีตัวละครหนึ่งที่กลายมาเป็นไฮโซ แล้วก็โดนสังคมไฮโซกดดันให้ปิดคลับของเขาไปนะคะ เพราะว่าสังคมไฮโซเขาไม่ทำงานกันค่ะ เอ้า คือถ้าเมย์เป็นประชาชนอังกฤษตอนนั้นนะคะ ก็คงอยากจะด่าออกมาว่า นี่ฉันจ่ายภาษีให้กับผู้นำประเทศที่ไม่ทำงานทำการไปทำไมเนี่ย นี่เมย์บ่นซีรีส์นะคะ
มิสเตอร์มอนริช ถ้าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมก็รู้ไว้ด้วยว่าคุณทำร้านนี้ต่อไปไม่ได้ สมาชิกสังคมชั้นสูงเขาไม่ทำงานกัน
การเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ไม่ได้แปลว่าผมมีอิสระเต็มที่เหรอ
ทุกสิ่งมีข้อจำกัด ถ้าคุณยิงคล่องเหมือนรินเหล้าก็หวังว่าจะได้เจอกันตอนล่า
แล้วการที่สังคมไฮโซไม่ทำงานทำการเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเพเนโลปี้เป็นวิสเซนดาวล่ะ มันเกี่ยวตรงนี้คือเพเนโลปี้ก็เป็นไฮโซอีกคนเนาะและยิ่งเป็นผู้หญิงด้วย แปลว่าการทำงานเนี่ยมันก็ยิ่งแบบห่างไกลไปเลยนะ การหาเงินด้วยตัวเองนี่เป็นเรื่องฝันเฟื่องไปเลย คิดดูว่ามันจะกดดันขนาดไหน สังคมก็ไม่ยอมรับ ไม่มีผู้ชายให้แต่งงาน จะไปแบบตั้งใจทำการทำงานก็ไม่ได้อีก สุดท้ายนะคะ ก็เลยต้องแอบทำงานหาเงิน เขียนข่าวภายใต้ชื่อ Lady Whistledown นั่นเอง
How do you think she does it?
Certainly not by herself. <laughs> How could she?
Oh.
No, even better, I was sharpening my knives. For all of you.
For all of you.
และเหตุผลที่ ห้า เหตุผลสุดท้าย เพเนโลปีได้แสดงความเป็นตัวเองค่ะ คือในสถานะของเพเนโลปีทำให้เธอกลายเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงความรู้สึกออกมานะ แต่เมื่อเธอเป็น Lady Whistledown เธอก็ได้โชว์ความฉลาดออกมา กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกับสังคม ได้ใช้พรสวรรค์จากด้านงานเขียนของเธอ ซึ่งเธอก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ แซะหมดไม่สนลูกใครเลย เพราะว่าการเขียนในนาม Lady Whistledown เนี่ยทำให้เธอไม่เกรงกลัวนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ไงว่าตัวจริงแล้วคือเพเนโลปีดังนั้นก็จะไม่มีใครตามไปด่าเธอถึงในชีวิตจริง ภายใต้ชื่อนี้นะคะ เธอก็ได้เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ การเขียนมันก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครอยากเริ่มเขียนงานของตัวเอง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง มาเวิร์กช็อปกับเราได้นะ ขายของเฉยเนียนไหม คลาส Unlock Your Story จะเป็นพื้นที่ในการพัฒนาไอเดีย จนไปสู่งานเขียนจริง ใครที่อยากเริ่มเขียนนิยาย แต่งเรื่องราวเป็นของตัวเอง หรืออยากดูหนังให้เข้าใจและลึกซึ้งขึ้น ก็มาเวิร์กช็อปกับเราได้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นเวิร์กช็อปตัวต่อตัวอยู่นะ special มากๆ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปค่ะ ในวันที่เมย์ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็อยู่ในซีซั่นสาม part แรกนะ กำลังรอดู part สองอยู่เหมือนกัน เชียร์เพนนะคะ เพเนโลปีอยากให้นางสมหวังนะ การที่เราเป็น somebody ของใครสักคนมันสำคัญมากเลยนะ คิดดูว่าถ้าแบบชีวิตไม่มีความรัก ไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อน ไม่มีแฟน คิดดูว่าถ้าเราไม่ได้รับการยอมรับจากคนที่เรารักเลยอ่ะ มันก็เศร้าอยู่นะ และที่สำคัญเลยคืออย่าโกหกนะ Bridgerton ทุกซีซั่นเนี่ยวายป่วงเพราะเรื่องโกหกเลย อย่างซีซั่นแรกไซมอนบอกว่าตัวเองไม่สามารถมีลูกได้ทำให้ดัฟนี่เข้าใจผิดแล้วก็แบบทะเลาะกันใหญ่โตซีซั่นสองโกหกหัวใจตัวเองค่ะแอนโทนีตามจีบน้องสาวเขาอยู่นั่นแหละ แล้วแอนโทนีกับเคทนี่ก็แบบพ่อแง่แม่งอนไม่อยากพูดความจริงนะ สุดท้ายคนที่ซวยก็คือน้องสาวที่โดนหักอก ถ้ายอมรับแต่แรกว่าตกหลุมรักเคทเรื่องมันก็จบไปนานแล้วสำหรับซีซั่นสามก็เรื่อง Lady Whistledown ด้วยแหละ แน่นอนว่าเรื่องนี้จะไปทำให้เพเนโลปีปวดหัวใน part สองแน่นอน ดังนั้นก็อย่าโกหกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลครอบครัวคนรักและเพื่อนๆของเราด้วยนะ เป็น somebody ที่จริงใจให้กับคนที่อยู่ข้างเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพเนโลปีซีซั่นนี้คือสวยมาก เขามีการเปลี่ยนทั้ง costume แล้วก็ makeup นะคะ ที่เห็นชัดสุดก็น่าจะเป็น costume นี่แหละ ซีซั่นแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเสื้อสีเหลืองเนาะแบบว่าสดใส แต่ว่าซีซั่นเนี้ยก็จะออกมาเป็นโทนสีเขียว และด้วยแบบผมส้มๆของนางอะเมย์แอบคิดถึงแบบแอเรียลเบาๆ คือแอเรียลผมสีแดงเนาะ สวยสมมงนางเอกจริงๆ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ